กระบะแคป Revo นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับตัว Mid จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยมี multifunction ให้ด้วยนะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กิโลนะครับตัวรถเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าเลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโลรถเฮียหมูจะสวยเบอร์ไหนนะครับมาดูกันนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัว Mid เลยตัวเริ่มต้นก็จะตัวเป็นตัว เอ็น ที นะครับตัว Z Edition แต่ตัวนี้เป็นตัว Mid แล้วนะครับเห็นไหมครับเพจไม่มีแล้วปี ยี่สิบสาม เพจจะเข้าไปอยู่ด้านในตัวรถแล้วนะครับน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีแกะแบบนี้นะครับลายตะเข็บขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตัวที่ติดมากระสุนยังอยู่ครบนะครับแสดงว่าคันนี้ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับเลขไมล์ สามหมื่น โล ห้องเครื่องจะสวยเบอร์นี้นะครับคันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรนะครับเพิ่มเติม มือเปิดตัว Mid ก็จะเป็นตัวชุบโครเมียมมาแบบนี้นะครับภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำแบบนี้เป็น Open Cab เปิด cab ได้แบบนี้เลยนะครับ multi ที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีมาให้สองฝั่งแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้เฮียหมูเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเข้ากันอีกทีก็ สี่หมื่นแปดพัน กิโลไปเลยนะครับนี่เข้าไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองนะครับเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยการันตีเลขไมล์แท้แน่นอนอีกหนึ่งสำคัญของ Toyota ที่บางคนยังไม่ค่อยรู้เดี๋ยววันนี้พี่เฮียหมูจะมาดูให้นะครับ ปุ่ม Eco กับ ไอ พี ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยก็คือว่าถ้าอยากประหยัดน้ำมันก็ขับ Eco นะครับแต่ว่าถ้าอยากซิ่งแอบกดปุ่ม power บอกเลยว่าพอกดแล้วเนี่ยอารมณ์เปลี่ยนแน่นอนนะครับความจี๊ดจ๊าดเนี่ยมันจะมาแบบว่าเรารู้สึกได้เลยนะครับปุ่ม Eco กับปุ่ม power ใครยังไม่เคยกดแล้วใช้ Revo ลองกดกันดูนะครับความแตกต่างความเปลี่ยนในเรื่องของอัตราเร่งมาแน่นอนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการรถกระบะแคปปีใหม่ๆไมล์น้อยๆเอาไว้ใช้งานนะครับเฮียหมูยังมีแบบนี้อีกหลายสิบคันนะครับลองเข้ามาเลือกดูเอาคันที่สวยที่สุดไมล์น้อยที่สุดไปก่อนนะครับเข้ามาได้ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเรามีรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสต็อกแบบนี้อีกเป็นร้อยคันนะครับหรือจะโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า หก หก นะครับ เอส ซี Used Car ยินดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฮียหมูจัดให้ครับ